สวัสดีครับจากณัฐแทรกเตอร์นะครับอำเภอวังสามหมอจังหวัดอุดรธานีครับวันนี้นะครับผมมีรถคูโบต้านะครับรุ่น L3408DI นะครับมาแนะนำนะครับรถคันนี้นะครับเช็คสภาพนะครับเก็บงานให้เรียบร้อยแล้วนะครับราคาเพียงนะครับ 220,000 บาทนะครับอย่าลืมนะครับว่าตัวนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ขนาด3สูบเล็กนะครับ2เพลา 4 wheel ขับเคลื่อน4ล้อนะครับสภาพยางนะครับตัวนี้ เดิมๆนะครับยางเดิมๆทั้ง4เส้นเลยนะครับยางเดิมๆทั้ง4เส้นเลยนะครับรถก็มีการเช็คนะครับเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับของเหลวให้เรียบร้อยแล้วนะครับอ่ะเดี๋ยวผมรีวิวทดสอบระบบการทำงานให้กับเพื่อนๆ FC ได้ชมกันดีกว่านะครับเดี๋ยววิ่งเดินหน้าถอยหลังแล้วก็รูด4 wheel นะครับให้ได้ชมกันนะครับ วันนี้ลองกล้องตัวใหม่นะครับภาพชัดเสียงชัดนะฮะ2,512 ชั่วโมงการทำงานครับระบบหางระบบปั๊มดีเดี๋ยวหางผมเปลี่ยนเป็นสีส้มให้นะครับ เดี๋ยวหางผมเปลี่ยนเป็นสีส้มให้ ดูโฟวิวครับ อันนี้เพลาเดียวนะครับอันนี้จะเป็น2เพลาแล้ว เพลาทำงานปกตินะครับใครสนใจนะครับติดต่อสอบถามมาได้นะครับ 220,000 บาทนะครับโทรสอบถามได้ที่091นะครับ8611191นะครับอีกหนึ่งเบอร์โทรนะครับที่063นะครับ3130447นะครับเราขายเป็นเงินสดนะครับแล้วก็สามารถออกผ่านธกส.ได้นะครับรถคันนี้จัดส่งให้ฟรี300 กม.นะครับแล้วก็ประกันเครื่องยนต์ให้3 เดือนหลังการขายนะครับสนใจมาชมรถมาดูระบบรถได้นะครับตัวนี้จะเป็นพวงมาลัย power นะครับเนี่ยดูแลรักษาง่ายนะครับสนใจติดต่อสอบถามมาครับท้ายคลิปฝากกดไลค์นะครับฝาก